ท่านเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม ได้เคยกล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ว่า การสวดมนต์นั้น เปรียบกับการปรากฏขึ้นของพระพุทธเจ้า ที่มาทำให้เกิดความแจ่มแจ้งแก่จิตใจเรา เท่ากับว่าเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และเป็นการทำสมาธิหมู่ หากทำวัดสวดมนต์อยู่คนเดียว ก็เป็นการทำสมาธิเดี่ยว เสียงและการกำหนดที่เสียงนั้นเป็นอารมณ์ของการทำสมาธิ และอื่นๆอีกมาก จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมเป็นหนึ่งในพลังของการปฏิบัติบูชาอันยิ่งใหญ่เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ เพราะพลังของชาวพุทธทุกคน จะเป็นพลังที่ทำให้เกิดพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ ที่จะทำให้เกิดปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันจะนำไปสู่ความปรองดอง และความอยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธาภิสุติงกโรมะเส
โย โสตถาคตโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสมณพรหมณิงปจังสเทวมนุสสาสยังอภิญญาสติกัตวาภเวเทติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มาเจกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สาทังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปทาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามังภะคะวันตังติระสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
หันธรรมยังธัมมาภิสุติงกโรมะเส
โย โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ธรรมังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามังธัมมังเทระสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว
หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ น่าเปลี่ยนตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินโย เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามังสังฆังเกราสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว
หันธรรมยังรัตนัตยปนามคาทายโยเจวะสังเวคะปริกิตนะปาทัญจาพนามเส
โอโท สุสุโนกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจท่วมมหานพ โยจันตสุสัพพยานโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปุปกิเลสฆาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอาหมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโกวิยตาจัสสะตุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โลมาคาปากามตะเพทพินโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจัตตะปฏิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอะหมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเกตาพยติเกตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยเตตาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคต หมู่ใด โลลาปะหิโนอริโยสุเมตโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอามาทะเร นะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวเมกันตาภิปูจนายกัง วันสุตยังวันตยตาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสะอุปัตวา มาโหตุเวตัสสะภะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น
อิทัตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นเรื่องออกจากทุกข์ อุปัสสานิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความ คับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อาปิเยหิสัมปโยโคทุโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริยายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ภารมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพระหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะอนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีภุลาภวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เต นยโนตินา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิดชรามรเณนะโดยความแก่และความตาย โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเราแล้ว ทุกขปเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวนามิมัสสะเกวรัสสะทุกขันธันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ อันไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพพุตังปิตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนาสิกโรมะอนุปติปัชฌามา จะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด